เฮ้ย จืดจืดจืดนั่งจืดจืดนั่งนั่งนั่งจืดนั่งนั่ง
ไปไป
ผู้จัดการคิดดีแล้วบ่คิดดีแล้วบ่ไล่บอกไม้ไปนะมันพระเอกคู่ผมเด้ไล่มันไปแล้วผมสิล้ำกับไผ
มันขายหน้า
อันนี้ผู้จัดการบ่ครับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการไปบ่ให้ขออยู่น้ำเดียวผู้จัดการ
หยอกหยอกหยอกมัน
ให้ไปอยู่น้ำเดียวไปอยากสิมาล่ำให้กับเลี้ยงอีลันปอกจากทิ้งสัตว์ให้ขออยู่น้ำเดียวได้บ่ผู้จัดการโอ้ยเด้อผู้จัดการเด้อให้ไหมอยู่น้ำเดียวเด้อ
อันมันคือสิบ่ได้แล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้พวกเฮามันกะเต็มแล้ว
อันเอียนอีเหละอันอีฝ่ายมึงฟ้าว่าแล้วด่ามึงแหลมแหลมควรไม่ลูกศิษย์
เสียใจด้วย
บ่ให้ไหมอยู่น้ำอีหลีที่ผู้จัดการ
สิอยู่จังไดนี่มันเต็มหมดแล้วแป้นนี่
ชีวิตไหมไทยมันช่างรันทดเหลือเกินเสียงอีสานก็บ่เอาเสียงอีสานก็บ่เอามันน้อยใจในโชคชะตาอีหลีผู้ใดเขาก็บ่เอาแม้แต่ผู้จัดการแท้ๆอยู่น้ำกันนี่เขายังต่อติมเขาได้ไหมไทยเสียใจไหมไทยเสียใจเสียใจเหลือเกินมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ผู้จัดการเป็นหยังคือบ่ลองให้โอกาสไหมเบิ่ง
มันบ่ได้หรอกเนี่ย
เจ้าไปเสือมันหยังเจ้าลองไปง้อมันเนี่ยเจ้าไปเสือมันหยังบอกลองผู้จัดการนั่นน่ะ
รองผู้จัดการเดี๋ยวมันไล่ออกแล้วมันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นบ้าตัวบักนั่นเป็นหยังคือบ่เบิ่งกันเนี่ย
ไม่ใช่
บักรองผู้จัดการมันเป็นบ้าตีลูกแม่
มันเป็นบ้ากับเบิ่งมันเนี่ย
เป็นบ้าจริง
โอ้ยเขาบอกจังไดกะเสียเนาะไปง้อไหมแม่ไปง้อไหมแม่นี่ผู้จัดการผู้เดียวได้บอกกับไหมได้นี่ไล่เขาไป
ผู้จัดการเออ
มันไม่ใช่
ไปง้อผู้จัดการไปง้อไหม
ไหม
ไทยเสียใจ
เป็นจังไดไหม
มันอยู่พี่
เฮาขอโทษเฮาขอโทษ
ไม่บ่ครับ
ให้โอกาส
ไม่อยู่นี่
เฮาได้ดูแลโตอีก
กูอยู่นี่
โอ้ย
ไหมอยู่นี่
ทางพี่ผู้จัดการ
คนใหญ่ซาลีคือแบบข่อยฮะ
นี่ไหมไทยอยู่ต้นนานี่นี่
ไหมไทย
เออเอาไหมไทยเอา
ไหมอยู่ดีผู้จัดการ
เฮาขอโทษ
ผู้จัดการที่ให้ไหมอยู่น้ำละดี
ไอ้รองผู้จัดการมันเป็นบ้า
ห่วย
ไหมมึงนี่ตบหัวมันไหม
ห่วยพี่ยิงแม่นเจอ
อย่าไปตบหัวมัน
ไหมเฮาขอโทษที่เฮาไล่ตัวหนีไปมื้อนั้น บักผู้จัดการ
ดนตรีเสามันคือจังเท่านั้นนี่กันแสงแท้
เล่นไม่เป็นไง
บักผู้จัดการมันเป็นบ้า มันเป่าหูเฮาไอ้เฮาต้องไล่ตัวหนี กลับมาอยู่เสียงอีสานเฮาเด้อ ไหม เฮาขอโทษ
โอ้ยบ่เป็นหยังผู้จัดการ
โอ้กอดกันให้มันแล้วซะเออนั่นน่ะ
ผู้จัดการ
โอ้ยโอ้ยคือกอด
ไหมไหมไหม
เป็นหยัง
กันปานนั้น
ไหมโตกูกอดเฮาแห้ง
ไม่
ไหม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 
แต่ไหม
ให้อภัย
ไม่ไม่ไม่
ไหม
ไหมไหมไหม
ไหม
มันนั่นมุดได้นี่นะกูว่าเนี่ย
ไหมไหมไหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
การไม่ให้อภัย
ไหมไหมไหม
ไหม